โครงการธนาคารขยะหมู่บ้านพัดสอน สิบสอง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ ประวัติความเป็นมาจากเดิม ผมเป็นทหาร และเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ดัดได้เดินทางไปติดตามถวายความปลอดภัย ได้เห็นพระองค์ท่านแนะนำในเรื่องการ แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ในปัจจุบันทั่วโลกกำลังประสบอยู่ครับ และก็บางอีกบางส่วนจากพฤติกรรมของสมาชิกที่ขาดระเบียบวินัยในการเรื่องรักษาความสะอาดครับ ข้อดีของโครงการนี้หนึ่ง ช่วยให้เขตในพื้นที่รับผิดชอบมีความสะอาดสวยงาม สอง แก้ปัญหาเรื่องขยะให้ลดน้อยลง สาม สามารถนำสมาชิกเข้ามีมาเป็นส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาร่วมกันครับ สิ่งที่ได้รับจากการทำโครงการของกระผมนะครับ หนึ่ง ผมได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากสมาชิก ในการแก้ไขปัญหา สอง เอ่อ ผมสามารถที่จะนำศรัทธาของผมที่มอบให้กับสมาชิก ผลที่ตอบแทนได้กลับมา สมาชิกได้รู้จักและเข้าใจถึงปัญหาที่ผมทำว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะสามารถเอ่อที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาสังคมได้ โดยเฉพาะเรื่องขยะครับ สิ่งที่จะชุมชนได้รับ หนึ่ง เรื่องความสะอาดเป็นลำดับแรกอยู่แล้วนะครับ ความสะอาด สอง เอ่อ เอ่อ การมีส่วนร่วมของสมาชิก สมาชิกจะได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา แก้ไขปัญหาร่วมกัน สาม ผลประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับคือขยะที่เราคัดแยกแล้วนำไปจำหน่าย และผลประโยชน์ก็ตอบแทนให้กับสมาชิกโดยได้เป็นทุนการศึกษา และร่วมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครับ การที่ได้ศึกษาในอาศรมศิลป์ เราได้รู้แนวทางการปฏิบัติ ที่จะนำไปเผยแพร่ในชุมชน สามารถที่จะเอารูปแบบ การวางแผนและการดำเนินงาน นำไปเป็นรูปแบบในการบริหารงานใน ในโครงการของเราในชุมชนได้ อย่างมีเป็นระบบครับ ในอนาคต ที่ผมวางโครงการไว้คือจะทำการเผยแพร่สร้างเครือข่ายโดยการ ในหมู่บ้านอื่นซึ่งในปัจจุบัน ในหมู่ที่สองตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีธนาคารขยะของผมเป็นจัด เป็นลำดับแรกผมจะนำความรู้ที่ได้รับและจากการบริหารงาน เป็นวิทยากรนำไปเผยแพร่ ในพื้นที่ของหมู่ที่สองและโรงเรียน เพื่อต้องการฝึกให้เด็กรู้จักการ แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เล็กขึ้นไปหาใหญ่เลยครับ